พี่โกโก้ พี่โกโก้ครับ พี่โกโก้ครับ โอ้ย นอนแลบลิ้นแล้วค่ะทุกคน โดนฉีดยามา เมื่อวานสามเข็ม วันนี้อีกสองเข็ม รวมแล้วห้าเข็ม พรุ่งนี้ก็จะต้องไปฉีดอีก ไม่รู้จะสองหรือสามค่ะทุกคน เพราะว่าพี่โกโก้โดน โดนน้องหมาในสวนทุเรียนที่เมื่อวานพากันไปสวนทุเรียน กัดเอาค่ะทุกคน แบบหมาตัวนั้นนะเขาหวง หวงคนงานที่เขา เอ่ออยู่ในสวนนะคะทุกคน พี่โกโก้ วิ่งไปใกล้ ด้วยความที่หมาหมาหมาน้อยตัวนั้น มันไม่น้อยแหละหมาพันธุ์ไทยเนาะหมาตัวนั้นน่ะอยู่ในสวน อยู่ในสวนประจำแหละเลี้ยงไว้ครูเขาเลี้ยงไว้เนาะ แต่ทีนี้เขาหวงคนงาน พี่โกโก้วิ่งไปเล่นแถวๆนั้นน่ะ เขาเลยแห้มเอา โดนแค่ เย็นเลยค่ะทุกคนเป็นอาการแบบนี้แหละ นอนซึม แต่ว่าดีขึ้นแล้วค่ะเมื่อวานเนี่ยจับไม่ได้เลย จับเขาไปหน่อยเขาก็แห้มเราเลยแห่แห่ใส่เราอย่างเดียวเมื่อวานเนี่ย ไปฉีดยามาได้ สักสองชั่วโมงแล้วค่ะก็ หมายถึงว่าเขาซึมไหมก็ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่ครู ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่นะแต่ว่าคงจะ จะเจ็บข้างในแหละเพราะว่ากลับมาจากสวนหลังจากพาไปหาหมอมาแล้วเนาะเขาก็จะมาเลียแต่เท้าเขาขาหน้าสองขานะทุกคน เลียอยู่อย่างนั้นแหละเขา เขาก็เรียกเขาก็มาหาอยู่แต่ว่าจะอุ้มเขานะอุ้มไม่ได้อุ้มเขาคงเจ็บตัวเขานะเนาะ เขาก็แห่เราจะงับเราเอาอีก แต่ว่า ก็ไม่ได้งับหรอกก็คือเขาเขาคงเจ็บเขาแหละเขาก็ไม่อยากให้เราไป อุ้มไปอะไรเขาเนาะ แต่เช้ามาเนี่ยเขาก็ ก็สดชื่นอยู่นะทุกคน ไม่ไม่ไม่เสื่องไม่เสื่องซึมไม่ซึมน่ะ ดูดิ นอนแลบลิ้นและนอนแลบลิ้นแบบธรรมชาติของน้องหมาเนาะ ก็จะนอนแลบลิ้นนะ ลิ้นน้อยๆพี่โกโก้ครับ อืมหลีตามองอยู่นะทุกคนแต่ไม่ยอมลุก เห็นแล้วก็สงสารเหมือนกันนะเพราะว่า เราเลี้ยงเขาเนาะ จึงมาอยู่ตรงเนี้ยไม่กี่เดือนนะยังรู้สึกรักเขาเลยเขาเป็นหมาขี้อ่อนขี้อ่อน ขี้อ่อนน่ารักน่ารักกลางคืนมาก็ใส่เสื้อให้เขานอน นอน ตัวอุ่นเข้าไว้นะ เพราะว่าเปิดแอร์นอนกันน่ะ พี่โกโก้ พี่โกโก้ครับ ไหนดูซิ โอ้ย เจ็บมากไหมลูก อืม ขนเริ่มยาวแล้วค่ะทุกคน ขนเริ่มยาวแล้ว ตัดทีนึงก็สี่ร้อย เนี่ยเดือน เดือนกว่าจะสองเดือนแล้วยาวได้ขนาดนี้ แหม ไม่ตุยแล้วไม่